แขกพิเศษคนที่ว่าเนี่ยใครอ่ะ
เดี๋ยวถึงเวลามันก็รู้เองอะ
หรือว่าเป็นดารา บอกหน่อยดิผู้ชายหรือว่าผู้หญิงอ่ะ
อืม มาพอดีเลย
โค้ช
แขกพิเศษของร้านเราวันนี้ก็คือโค้ชโชคทำให้สุดฝีมือเลยนะเว้ย พวกเราทุกคนอยากให้โค้ชโชคได้ชิมขนมฝีมือมึง ก่อนที่มึงจะไปเรียนที่ฝรั่งเศส
ไหนล่ะขนมที่เองจะทำให้ข้ากิน ข้าหิ้วท้องมารอกินฝีมือเองเลยนะ ไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย
งั้นรอแป๊บหนึ่งนะโค้ช เดี๋ยวผมรีบไปทำมาให้เลย
เชิญเลยครับ
มาแล้วครับโค้ช
โอ้
นี่คือพุดดิ้ง French toast ครับ
เฮ้ย พูดภาษาอังกฤษเก่งขนาดนี้เลยเหรอ
มันธรรมดาว่าโค้ชคนจะเป็นสุดยอดเชฟขนมหวานเนี่ยแค่พูดภาษาอังกฤษแค่เนี้ยธรรมดาอยู่แล้ว
อืมแต่เหมือนเห็นมึงนั่งท่องอยู่ในครัวเมื่อกี้
ชิมได้เลยนะครับโค้ชเมนูเนี้ยผมทำขึ้นมาเองเลยนะ
<laughs> ดูสิจะอร่อยไหม อืม
เป็นไงโค้ช อืม อือไปว่าอะไรอ่ะ อ้าว โค้ชร้องไห้ทำไมอ่ะ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
มัน มันภูมิใจเว้ย
ภูมิใจ
นี่กระทิงเองรู้ไหมว่า เองทำขนมได้ถูกปากข้ามาก ข้าภูมิใจในตัวเองจริงๆและข้าเชื่อว่านะเองเนี่ยจะต้องได้เป็นเชฟขนมหวานที่เก่งที่สุดในโลกข้ามั่นใจว่า นี่และข้ามีอะไรจะบอกเองอีกอย่าง เองเนี่ย ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะเว้ย ยังมีคนรอบตัวที่รักและห่วงเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นที่ค่ายมวย หรือจะเป็นที่ร้านขนมเนี่ย สำหรับทุกคนแล้ว เอ็งคือคนในครอบครัวอยู่ดี และคำว่าครอบครัวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับสายเลือด แต่มันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่มีให้กันต่างหาก เข้าใจนะ
โค้ชอะ
เออ ไม่ต้องร้อง เองต้องทำให้ได้ เข้าใจนะ ข้าเชื่อมั่นในตัวเอง
Let me be your sweet day, sweet day. จะทำให้คุณได้มีแต่ sweet day, sweet day.